พี่น้อง ค่อยคำลงแรงอ้าลืมอันประตูห้อง ทักทายสบายดีพี่น้อง แต่จ่อยฮะก็มาหอดเมื่อกี้นี่ได้นี่นะ คิดเบิ้งมาหอดละเมิดสำนี่นะพี่น้องเอ้ย เหตุจังนั้นกับท่านมึงดูนี่งัวกับท่านได้ลงมาผูกซ้ำ มันค่ำไว้คุณมือนี่นะ ตายเลยสูมาตันทางกูสิไปไหนหัว ออกไหม ป้าถูอีดำสมพีแท้นี่ อึ้งลืงอยู่ ดำนี่ตัวพี่ๆเลยพี่น้องมึงดูผู้อีปองกับผู้อีปอง พอมันได้กินหญ้าได้ผู้บักเทิกนะก็อุยลุยขึ้นมาผู้ นี่ตัวพี่ๆอ้าตัวอ่อนซอนดีดำเลย โอ้พี่น้อง เด้นี่บัก โอ้ยลูกอีป้องทำบักใหญ่หนึ่ง กูดีใจเด้ เฮาย่างลงน้องบนนี่คำคำเหมือนมืดนี่ เฮาสิไปใส่กันพี่น้อง โอ้ย เขาสิแล้วแล้วบ่จัก เขาสิป่นกบให้พ่อก่อน ป้ามือนี่ คืออาหารเกิดแท้วะ อาหารธรรมชาติได้เกิดนะ มีอย่างเนี่ยวะให้ป่นเห็ดเพื่องพี่น้องหาดอกเศร้าหาพัน แต่จ่อยซื้อมา ซื้อกล้วยซุกมาให้ไว้ให้ตาพอกินกับข้าว แล้วก็ เห็ดเพื่องนะหาดอกนะเศร้าหาพันป๊อด วีเอโลเลยพี่น้อง คันอิ่มเบิดเฮือนนะซื้อเป็นแสนก็ยังบ่อัน ก็ยังบ่อิ่ม คันอิ่มเบิดสองเฮือนนะ เฉพาะเห็ดเพื่องได้ค่ะ เขาสิมาสอนกุ้งสีก้อยกุ้งกินกุ้งเต้นโอ้ย มะกอกก็ซื้อมาแหละ จะจ่อยซื้อ มักถั่วพี่น้องยามนี่ยามมักถั่ว มักถั่วมาตำกินแรง ก้อยกุ้ง กินแรงผะย่างเช้ากินเช้าผะย่างเที่ยงกินเที่ยงผะย่างแรง โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะจ่อยห้าก็ลงมาผูกงู มาหอดตะกา ลงมาผูกงัว คำมืดได้พี่น้องเอ้ย ก้อยอัน กุ้งนะขั้นบ่สอนมืดก็บ่ได้เด้อเออเออโอ้ย ย่างตีงขุยขุยอยู่ คำบ่สอนมืดก็บ่ได้พี่น้องกุ้งนะ โอ้ เจ้าหน้าอีปุ้งสิของอัน อันยังล่มซะแล้ว คุยคุยอยู่ผู้ตีงกระตีงอยู่ ยอมปวดแข้งเว้ย ปวดแข้งนานเศร้าอีกที่สุดนี่ ปวดป๊อดโถแบบอันตรายเลยพี่น้อง จนจะห้องจะหายเลย เป่งเปะเป่งเปะลงมานำเขา ถือกระต่ายเขาก็บ่ได้ได้อย่างซะให้เขาถือเอง พอได้ถ่ายคลิป ลืมคิดสอดเนาะสัว มาสอน ได้ยุขึ้นแล้วบาทหนึ่งนะ
กำลังลง ยังนิดแยง
ยับลงเลย
แยงกระขาดพ่อแยง
อีกแล้ว
ยับลงยับลง
แพงพัวอีกแล้ว
โอ้ยเนาะคนมันแข้งพัวเนาะ
พัวแพงนะบ่แมน
คนเข้าพัวแข้ง
ป้าเสียงอีหมูเฮ้ยเสียงเด็กน้อยแต่ละมื้อแบบนี้ได้นี่เนาะ
อืม ทับไปถีบเนาะ
จอยจอยจอย เสียงนะจักมาแต่ใส่
คนนี้แล้ว
แต่มันมันแจดน้ำแม่มันคัก
แห้งก็ค่อยๆแล้ว
บายดีพี่น้อง
แห้งก็
สอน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 
แห้งก็ยังเสียวเลยนี่
เสี่ยวใส่อีก
ดูดิ
โอ้
แห้งจะคลองกล่องยังแช่น้ำมันนี่ ป้าครับลืม เห็นเลย
อื
กุ้งกุ้งกุ้งปลาซิวพร้อม
ม
เสียแต่แย่งเฮ้ย
อ้าตัว
เอามาให้ปลาขาวนะ
ตัวกุ้งตัวกุ้ง
อืม
แห้งขาไปซื้อ
กระตาจะทั้ง
นี่ตักเอา เก็บไปซื้อมา ก้อย
ก็ให้อีพ่อ
ก้อย
ปูเอาบ่
เอารถ
เอามา มา
ว่าเขาแหละเขาในบ้านเขายังบ่ได้เมื่อบ่
บ่ได้มา
บนมือ
มาแต่ไฟสะเซน
เออหุบเครื่องให้เด็กน้อยบ่
มาเกี่ยวไม่เอา
ก็โอ้ย
ออกเลยดิ ออกเลยดิ
อยากเข้าเลยนี่กินข้าวกับบักโมเว้นนี่กับอีพ่อ โมน่ะรับหน่วยสิบพันน่ะจักสิหน่วยสำใดมึงไปเบิ่งโลด
โอ้ยกูก็
มัวนะบ่พัน
บ่บักโมในอัน ทันเตีย
อืม
กูก็ยังว่าโมนะ
แพงแพงเออ
กูก็อยากว่า
เบิดเจ็ดสิบพันเนี่ยกูไปซื้อน่ะสอบ่กูว่าซื้อเขามาไว้ให้อีพ่อ <laughs> ยังบ่มีแนวกิน ห่วย
กูอยากว่าบอกกับโมนะอยากก็คือน้ำลายกอกๆเลย
อืม
โอ้
กูก็เบิดเพิ่นว่ากูอยากกูก็คิดว่าอีพ่อบ่มีหยังกินนะกะ เต็งก็อยากแน่จังไปเอาเขาสั่นก็ยังเฮิง ซื้อปานนี้บ้าพี่พี่
มันซานซื่อๆได้นี่เป็นมองพุ่นแห้งคักแล้วมองแหลมพุ่น กดกบต้นไปใช่ปะ
ป่ะปะ
ป้าให้คำให้คำให้
ยังบริสอนจากเถื่อเนาะ ถือเองถือเองจนไหนกูพาล่มนะ สิเวนอีกบริสอนเพนยังมาพาล่มของเขาอีก
โอ้ อ่า อ่าทำยังมือมันตรงมานะ
จังมา
ลงลงไปเลย
พี่น้อง
ลงตรงกลางกลับเรามาหน่อย เรื่องคุณได้ดูครับ
ช้อนต่อพี่น้อง
โอ้ยอยากมีเงินเด้อยากซื้อแยงใหม่เด้โสเด้ ขอก็เครื่องเข้ามาหากินอีกเลย
เรื่องผูป้าป้าป้าครบเลยนะ อืม ไปกบลงไปเลย
คือขึ้น
อ๋อเขาสอนทุ่ม
ขึ้นขึ้นบ่
อีพ่อจักประชายสิบอกว่าบ่ทันได้ป่นกบให้ลงมา
ต่อไป
เราไปขอหมู
อุ้ยเหยียบปะนี่
นั่นเด้ ฮะลงรถ
เอออ๋อปะคอปะคอ อ้า
อืมไปครับ
ไปซ้ำโอ้ย
ยังเคยนี่นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งก็มียังเนี่ย
เดี๋ยวมาเบิ่งดู
คือมันรีบก็หันได้สุ่ม
หมอ
มาเด้อเดี๋ยวมันออกมาป่อง
โอ้
โอ้
ขาด
กล่องขาด
ยป่องขาด
ว้าเธอจะเบิ่งนี่
ขาด ว่ากุ้งก็มีโบราณ
กุ้งนั้นได้ยุบมันหักมันขาดนะ
มันขาดนี่ครับอันมันถืออัน
มันถอยโอ้ย
ขี่อันนี้
เท่าเท่า
ขี้เท่า
มันหนักนะดิ
อืม
โอ้ยเสียดายเด้ปลาเมื่อกี้นี่เนาะ
มันหนักเลยมันขาดลุยไป อย่าขึ้นแคมนะลงลุมพู ขึ้นมาแคมลายเห็นบ่นี่มันหนักแล้วมันขาดเนี่ย
อืม
พอดิ
มันถอยนะ มันถอยยางก็ขอกหมู เพิ่นว่าว่าอัน โอ้ยเพิ่นน่ะบ่มีปลาซิวบ่เนาะ จังว่าบ่พาป่นเด้อนะ อย่ามาถากินก่อน
มันสิ เห็ดน้อยหนึ่งเห็ดให้เราก็ได้เด้อสุ คันมันได้น้อยก็เห็ดส้มน้อยเห็ดให้เรา
ก็เฮ็ดกินนำกันนี่แหละกับปลากุ้งนี่แหละ
น่ารักนะ บ่เก็บได้เพิ่นนี่ ยังคม
ก็
หือนี่จุ่มนี่อ้านี่นี่อ่ะ เจ้ายังจะมาปวดบีแข้งกลางเว้นน่ะก็ปวดแต่เก่าน่ะปวดแต่ยามนอน กลางเว้นน่ะก็ปวดโอ้ยกูจะอยากหายอยากห้องอ่างดิ
เดือนสิมาเนี่ยบ่
เออเบิดเดือนนี้เดือนสิมานี่แหละนี่เดือนนี้ก็สิบปลายแล้วเด้นี่เดือนนี้สุ มันที่สิบสิบปลายแล้วเด้ เดือนหน้าก็เศร้าปลายนี่โคมตัวนี้เป็นอย่างดับจากดับก็ดับ
เบิด
โคมลุงได้ตัวนี้บ่ได้เอาไปให้เราเราจะได้ไปจาก
เบิด
แม่นบ่
อืมโคมลุง
มันก็เมียบ่
บ่
อุ้มลุง
โคมลุง
ไม่ได้แล้วนะ
โอ้ยโคมอันเดียวหนึ่งอยากได้เถอะ
ของ เอาไว้อยู่นั่นนั่นบ่อนั่นแหละเขาห้ามเขาลงเพราะว่า
เมียวะ
เขาเขาเขาอ๋อ
มันคือโคมหน่อยมายุบ่ได้วะ
บาทที่สามพี่น้อง
เป็นปลาซิว มันหนักได้แยงเนี่ยมันบ่เป็นใจแท้
ยังล้านลงมาสอนด้วย
มันบ่เป็นใจเลย เป็นใช่ไหมพี่แก้พี่บ่ แก้ได้ แก้
ถือลายอยู่
ได้อยู่อู้ย กูโดดยันมือยันตีนเด้
ถืออยู่เฮ้ยมันหักโค้เองง่ายเด้
เพราะมันไม่ขี่อันนี้นะ
ง่ายแง่นะ
ลงเลิกดูสู
น้ำขาด
เออบ่ทันได้ลงจะหน่อย
มาห้อยในเก็บลงบนเก่าเด้อ
โอ้มันไปเลยเนาะ
มันขึ้นขู่
ไป
อืมห้ากับ
น้ำมันขึ้นโคมันขึ้นอยู่ห้องเขาบอกแล้วบัดนี้
ห้ากับสามบาท
เคยเก็บไหม
กูก็ลืมคิดเลยได้ว่าลงมาสอน แต่ละปีนะเราสอนหลายเทื่อได้สำนี้เนาะเกี่ยวเขาแล้วนี่
เฮ็ดสั่งแงงเด้
ขาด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 
เฮ็ดทานได้ก็บ่ได้เฮ็ดโอ้ย มันก็ มันสิได้ดากอิหยังเด้ ขาดขาดลีโล
มันมันพลอยเลย
ความคิดกูนะกูมุนมัดแห้งกูเมื่อยแห้งกู กูจะไปปานปาดออกก่อนกำหนดซะบ่กลัว มันทรมานมันมันปวดแข้งปวดขาอดเอาอดเอาบัดอันนั้นนะห่วย
เก็บมาเลยตั้งน่ะ
มัน ปวดในแห้งก็ห่วย โอ้ว่ะมัน
กระปูนะไหม
อึดอัดให้เนาะอันยิงอันนี้โอ้ยว่ะ <laughs>
อึดอัดกูคัน สมมุติว่าสิเอาอีกคนหนึ่งแต่กูสิมันมัดค่ะ บ่ได้ดอกกู
โอ้ย มันยังสิมีต่ออยู่บ่
บ่ว่าเราคือหักบ่ต่อดอกเอาล่างออกก่อนเถอะ
ป้าอีหมูบ่ได้ปั้นนี่ได้อีหมูบ่ได้มาเสียข้องมือออก
รวยๆไปแย่ก็ได้
บ่แม่นเราถือผ้าอีหมูนะติแต่ว่าออกไวโพด ว่าอันนี้ภาวา โอ้ย มันแต่ละหัวลูกแต่ละหัวลูกก็บ่คือกันพี่น้อง คิดในใจจนอยากไปผ่าออกก่อนกำหนด <laughs> คิดพี่บ้าพี่บอนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันอัน มันปวดแข้งมันอิหยังแห้งเลย
เรื่องนี้แง่งกระเพาะเอาที่ท้องฟ้า
จับลงไปที่เจ้าเลย
อันนี้แล้วเนาะพี่น้องอันอุ้มท้อง ตั้งเก้าเดือนผู้เนาะลูกลูกเต้าหั้นนะแบบ
บ่ได้มัน
แบบว่าเฮาเปรียบเทียบกับแม่เฮาตะกี้หั้นนะเนาะพี่น้อง
มาสิอีกหนึ่ง
มันมาคิดได้แล้วก็ มาพอกับตัวเองแล้วก็คิดได้แล้วก็แบบนี้ก็โอ้ย เพื่อสิ
มันเปื่อยเลย
ได้เก้าเดือนบัดเพื่อสิเลี้ยงใหญ่อีก <coughs> ปานนั้นออกมาลูกก็ยังลางคน ก็ นี่ละขอกนี่ละคุณไปเนาะเฮ้ย
เออนะ
ว่าพื้นวะ มา มาคิดเสียหาผู้อันนี้นี่โอ้ย หากอันเข้าเจ้าก็บ่คิดคือเฮาดอกพี่น้องเอ้ยลูกเต้ากะกันเข้าเจ้าบ่พอกับโตพู้ เอาดับอยากดับก็ดับ โอ้สิตกน้องแล้วนี่เนาะ
ตกใจดิ
เดี๋ยวปะ
มันดองทางนี้
เสียดายดิเนาะปลาสูบลงมาตึกแฮก็จะว่าได้สูบน้ำบก
เออน่ะมันบ่ได้อยู่บ่
วันอาทิตย์นี่พอถึงวันสิ้นดับสำเนาะ ให้ลงมาตึกกับพ่ออีหมู เออทิศนี่พ่ออีหมูไปเวียกเสาร์อาทิตย์บ่ได้พักเลย ลุยงานทิศนี่
อืมขึ้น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 ตอน
ใช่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 อ้าอ้าอ้า อ้าว วิววิวกระปูของไงของไง
เอาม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 า
เก็บเก็บเก็บมันสิบ่ทัน
มามามาสิเก็บน้ำหน่อย
นี่
แม่สอดลงบ่ได้รับ
ขมือ
เดี๋ยวถอดลงก็เอาเก็บเอาอยู่
ขมือ
กูสิปลาโคมใช่บัดนี้
ลุมนี่แหละเก็บอยู่เทิงก่อน
ลงเก่าเด้อ อืม <coughs> แมงไม้เขาคอ
บาดนี้ได้ปลาซิวได้เตะ
อืมโอ้ย
มันเคี้ยว
มันยุบยุบเลย
พอแล้วสู
มันยุบ
พอบ่หรือเอาอีก
สอนไปหน้าพายขึ้นเลย
อืมสอนตาไปนี่ละขึ้นเลย
มันยุบยุบใช่ไหม
เห็นแหง่งเป็นตาเอานะพ่อแต่บาดแต่ช่องชาร์จแหละ
อืม แม่นแม่นแม่น
มันเห็นแหง่งมันบ่เป็นตาเอาเนี่ย
มีดอก
อย่าลงเก็บปิงเสียได้
ช่างเด้
บ่มีดอกน้ำช่วงนี้
เหลือใจเด้
ช่วงเขากบเก่าอัน
เหลือใจตำแหน่งเด้
กลับเลย
อืมเขากลับหรือบ่ปิง ป้าอยู่พื้นพุ่นแล้ว
อืม
ป้าพอสิเด็ดหัวปลาซิวอีกเนาะ ก็สิขายดอกปลาซิวบ่ได้หลาย
ชิวอะไรเนี่ย
กุ้งคักเว้ย โอ้ยคันมากอกแต่เจ้าซื้อมากอกมาพร้อม
เนี่ยแต่สิทำมาหาเด็กก็ยังใส่เงินอุ้ย เหนื่อยนำเด้
เงินยังว่าเงิน
โพด สิเฮ็ดบัญชีคะแนน
โอ้พี่น้อง มืดมืด หากินยามมืดพี่น้อง ท่านสอนตอนแจ้งตอนกลางเว้นแดดแดดอิหยังกะสีค่ำๆเนี่ยก็บ่ได้ตอนสามตอนมืด ถือกระตามมาถ่าเขาอยู่พี่ละ ฮึมอย่างกันมันก็เศร้าเด้ อืมพี่น้อง โอ้ย อยากถ่ายคลิปตอนกินอีกเด้ สิเป็นไปได้อยู่บ่เนาะอ้าแบตหน่อยนะเบิด ท่านในสากซ้ำหยาดใส่สากกันเนี่ย บ่เห็นตอนกินก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ เสียดายจ่อยๆโอ้ย เสียคลิปไปอีกแล้ว หนึ่งคลิป หรือว่าเอาตัวนี้ถ่ายต่อบ่วะเนาะพี่น้องเนาะ ลงมือแรงแล้วก็ลงตอนเช้าเนาะ
ถอนเลย
ออกเบิดแล้วเนาะสู้เนาะ
เขายิ้มกระโดดไล่เจ้า
ถอน
อยากได้ลายได้เท่าก้อยอยากได้หน่อยได้เท่าปมืออันนี้แล้วเพิ่นว่า วางเอาหลาย บ่ได้จ้อยมีแต่ของกับของ
บ่ บ่ได้วางเอาลายดอกมันอันนั้น มันไปหนาพายบ่ได้
ไปนะให้บ่ได้
แต่เก่าคือสอนได้อยู่โคมกับเบิดล่ะ
มันหกอยู่หนาพายแล้วมันล้าแนวเลย ลุงพุ่งผัวเลยลัดมัน
บ่กล้าไปบันได
โอ้ยบงกว่า
เออมันเดึกแหละ
ขำนะ
กลางเว้นยังว่า
จ้าน่ะ
บาดสุดท้ายพี่น้อง
มันเป็นถ้ำอยู่ไปพังยะ สิ่งที่มันขั้นน้องแล้วหมดน่ะเป็นแป้ง
อืม
ก็ออกน้ำมันจับตีแต่มันกองเนาะ
งูพี่น้องเอ้ย งูใหญ่ย่านว่างูเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นประจัก
มามามา
ทิ่มยังใส่ก็
โอ้อืม
ไปคนนี้ด้วย
ป้า
กุ้ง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 
กุ้งกุ้งกุ้งให้มันเวียดนามเนี่ย
ที่นี่กุ้งบาด
น่ายเด
เก็บขึ้นในสุมมันสุมเก็บขึ้นใน
้
ฉันลงให้ฉันลง
ว่าบ่ได้ก็เหลือใจน้ำแงง ช่างเด้
ออกน้ำ
โอ้ปองแงง
ป้าถล่มมาหัวนี่
ล้มหมดหัวอีหมด พูนอันซอยซื่อๆกัน
งูอีหมูพูดแล้ว
มันดอกแล้วยังวะใครยังได้ชำนี้
นั่นเบิ่งกว่า ซอยเอาซื่อๆก็ได้โอ้ยเหลือใจเด้
อย่าไปเฮ็ดจะปูเล็บตัวปูถือได้กว่ากว่าได้น่ะ
แต่มือก็ยังพอแห้งเลยสุมบ่ฮอดยังเตย
ฮะ
อ่ะตีเด็ดนี่ตีกระปูนะ อ่ะอยู่พื้นดูอืมถ้ามันแยงบ่ขาดเนาะซุเนาะ
โอ้ยสำสิงาม
ได้ยังวะ
เพิ่นสิซื้อแยงเพิ่นอยากได้มองผัวผัด
เอา
ผัวผัดอยากถามมอง
เอาเอาปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาเบิ่งเอาอยู่ลุ่มนะ
ว่า แยงก็จักมันสิเท่าไดแหล้วมันดังใหญ่ปานนี่
บ่เกินร้อยสองร้อยมั้ง
บ้า แยงน้อยๆอีแม่ซื้อมาปีกายนี่ยังสองร้อยปลายเลยสามร้อยเลย
แพง
อันนี้บ่สี่ห้าร้อยผู้บ่เจ้าเงินไม่ใส่
อืมพี่น้อง
อืมโอ้ยเสียดายเด้
พอพอกินแล้วไปตากไว้
โอ้ย
ไปละ
ลาคลิปนี้พอกันคลิปใหม่ได้อเพียงเด้อ โอ้เออล่าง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  ฝากกดไลค์กดแชร์ในพี่น้องหาอยู่หากิน
โอ้ยเฮ้ยมาเบิ่งเลยเฮ้ย
ล่างแล้วก็ลาบแล้วบัดนี้
ฮะ
เฮ้ยมาเบิ่งตอนล่างนี่เฮ้ย
ใช่
สมงามแท้
อืม
เบิ่งแน่นะอือสมงามแท้บ่เฮ้ย
งามงาม
ล่างเนี่ยเป็นแห่งกันงาม
พอกินแล้ว
ไปเด้อพี่น้องเด้อเลือกกินพอได้จำปั้นเศร้ามืออื่นอีกเด้อสู้เด้อ
ใครกว่าสิไปอันขึ้นไปล่างอยู่เทิงบ่เดียวล่างอยู่ลุ่มนี่เฮ้ย
อืม ล่างคือไปล้างน้ำมานะเฮาอีก
เมื่อแล้วก็ อืมขึ้นไปจากล่างน้ำเอาให้ไปเถอะ